ฆ่าตัวตายมาแล้วกี่ครั้งอะ
นับไม่ถ้วน
หลายๆคนก็บอกเฮ้ยโรคซึมเศร้าก็เป็นแบบนี้หมดแหละ แต่ที่แปลกครับคือเขามีลูปในการที่เขาจะทำเขาจะมีอาการตั้งแต่ตุลาคมจนถึงสี่กุมภาพันธ์ว่าทำไมกูอยากจะฆ่าตัวตายในช่วงเวลานี้วะ ปลายปีหกสาม อยู่ๆได้ยินเสียงในหูขึ้นมา เสียงในหูพูดว่าอะไร
พลังแห่งความเมตตาเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าได้
พลังแห่งความเมตตาเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าได้
เสียงเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเขามาบอกขนาดเนี้ยนะ
อ๋อ
วิญญาณที่บอกเดี๋ยวต้อง ต้องระดับหนึ่งอะ
แฟนเขาจะฝันเห็นลุงคนหนึ่งเราจะเรียกกันว่าลุงมักจะมาแบบเป็นเสื้อสีขาวอะไรเงี้ยพอมีแฟนใหม่ ก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะเออแล้วแฟนใหม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าฝันเห็นลุงคนหนึ่ง
ฝันลักษณะเดียวกันเลย ว่ามีเป็นลุงคนนี้นะ
ลุงเป็นใครอ่ะ